สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โคลันเคนะคะ รอบนี้ซนมากับกลุ่มพี่จี๊ดค่ะ พี่จี๊ดก็คือพี่คนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นค่ะ เนื่องจากว่าพี่จี๊ดและเพื่อนนัดกันมาเที่ยวโคลันเค แต่ตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้ชวนซนหรอกนะ เพราะว่ารถอ่ะไม่พอค่ะ ซนก็เลยไปจองทัวร์เที่ยวของคนญี่ปุ่น แล้วพอผ่านมาสักระยะหนึ่งพี่จี๊ดก็บอกว่าไปด้วยกันได้นะ เดี๋ยวพี่จะเอารถไปสองคัน แต่ทัวร์ซนก็ยกเลิกไม่ได้ สรุปซนก็เลยมาโคลังเคสองรอบ และรอบที่มากับพี่จี๊ดก็คือรอบแรกที่ซนได้มาค่ะ ออกจากบ้านประมาณเก้าโมงครึ่งมาถึงนี่ก็สิบเอ็ดโมงนิดๆ และใช้เวลาเดินอยู่ที่นี่ประมาณสองชั่วโมงค่ะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้ขึ้นเขาเหมือนรอบที่ซนไปทัวร์นะคะ เดินอยู่แค่ข้างล่างค่ะ ขนาดมาวันอังคารนะ คนก็ยังเยอะเลยล่ะ เอาจริงๆรอบนี้ที่ใช้เวลานานเพราะว่ามีรุ่นน้องด้วยนะอีกสามคน แล้วก็มีตากล้องนะ เขาก็ถ่ายรูปให้เราผัดกันไปผัดกันมา ก็ถือว่ากินเวลาไปเยอะเลยเหมือนกัน แต่ก็ได้ภาพสวยๆมาก็ดีใจสุดๆเลย ระหว่างที่ถ่ายรูปเล่นกันอยู่อยู่ๆก็มีคนเรียกชื่อโซน โซนก็ตกใจว่าเอ๊ะใครอ่ะ อ้าวสรุปเขาเป็นแฟนคลับค่ะ <laughs> เขาบอกว่าติดตามเพจซนมานานแล้ว ซนก็แอบตกใจนะว่าเอ้ยเรานี่มีคนรู้จักด้วยเหรอนี่ <laughs> แบบว่าบังเอิญสุดๆไปเลยค่ะ ก็รู้สึกดีมากเลยที่เขาแวะมาทักทายกันเนาะ ก็รบกวนฝากติดตามต่อไปด้วยนะคะ <laughs> รอบนี้เราไม่ค่อยได้กินอะไรมากมายนะ เพราะว่าเวลาค่อนข้างน้อยค่ะ มากันหลายคนนะ แบบว่าแยกกันเป็นหลายกลุ่ม แล้วก็ต่างคนต่างเดินตามที่ตัวเองอยากจะไป แล้วก็ค่อยกลับมาตามเวลาที่นัดนะคะ สองข้างทางก็มีร้านอาหารขายกันเต็มไปหมดเลยค่ะ และเมื่อเราเดินจนมาสุดทางนะคะ เราก็จะเจอกับพิพิธภัณฑ์บ้านโบราณซันซูอัสเกะ โดยจะมีค่าใช้จ่าย สามร้อย เยนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กก็จะเสียอยู่ที่ หนึ่งร้อย เยนค่ะ ภายในก็จะจำลองแบบออกมาเป็นบ้านของเกษตรกรผู้มั่งคั่งในอดีตนะคะ ทุกอย่างก็จะดูแบบโบราณไปหมดเลย อย่างบ่อน้ำวันนี้ก็รู้สึกเหมือนในการ์ตูนที่เคยดูเลยล่ะค่ะแล้วก็ยังมีเลี้ยงน้องควายน้องไก่ด้วยนะคะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
บริเวณภายในก็จะมีอาคารต่างๆค่ะ เช่น เรือนยาว เรือนหลัก เรือนไม้ไผ่ภายในบ้านโบราณก็จะมีคนที่มาแสดงวิถีชีวิตการใช้ชีวิตในอดีตให้ดูนะคะว่าประดิษฐ์อะไรกันบ้าง
สวยดูเป็นแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อย่างเช่นการเผาถ่าน การทำกระดาษ ทอผ้า หรือว่าสานไผ่นะคะ พวกเราสามารถมาเข้าร่วมกับกิจกรรมนี้ได้ด้วยนะ แต่เราก็ต้องจองก่อนนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
คืออะไรอ่ะ
นี่ก็เป็นการจำลองเลื่อยไม้สำหรับเด็กๆให้เข้าใจง่ายนะคะ
จะหมุนทำไมหรอ
ที่นี่จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เฮ้ย
หยุดทุกวันพฤหัสค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
เดินเดินอยู่เจอกระดานไว้บอร์ด อ้าวก็เขียนเล่นกันเลยสิคะ <laughs> สนุกกันใหญ่เลยนะ ทั้งสามคนในนี้ก็คือรุ่นน้องของซวนเองค่ะ
มั่วไปหมดแล้ว เอาโดเรมอนมาได้ไงอ่ะ
อะไรต้นไม้ภูเขาโดราเอมอน
เข้ากันตรงไหน เธอเราต้องวาดวิวตามนี้ไหม ทำไมเราวาดไม่เข้ากัน
เอาจริงวาดเก่งนะเนี่ย วาดให้ดูออกว่าตั้งใจวาดอะไรอ่ะ
คนอื่นจะมาวาดต่อเงี้ยเหรอ
วาดเล่นกันเสร็จแล้วเราก็ออกมาหาของกินกันค่ะ อันนี้ที่ทุกคนเห็นเขาเรียกว่าดังโงะนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาซอสมิโซะหรือว่าซอสโชยุนะคะ ไม่ใช่ลูกชิ้นปิ้งแต่อย่างใดนะ
เป็นไงคะนุ่ม
คนไทยชอบเข้าใจผิดนะคะซนก็เข้าใจผิด
เค็มๆนิดนึง
แวบแรกมองเหมือนลูกชิ้นปลาปิ้งอ่ะ
โชยุ ทุกคน
ร้อนเราก็ไม่มีฟัน
ตอนนี้พวกเรากำลังจะออกจากโคลันเคแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวอีกที่นึงค่ะ
สวยปะคะถ้าสวยถ่ายด้วย
แล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้วนกลับมาที่นี่แล้วค่ะ
ตรงนู้นก็เป็นร้านค้านะคะ เพียบ คนถ่ายรูปเพียบ
ระหว่างที่รุ่นน้องกำลังซื้อโกเฮโมจิ หรือว่าโมจิที่ทาซอสมิโซะนะคะ ข้าวเหนียวปิ้งนั่นเองก็เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ซนก็เหลือบไปเห็น น้องนกค่ะ นกกระจอก ย่างใช่ไหม เห็นแล้วซนก็ตกใจมากเลยอะ เขาบอกว่ามันเป็นของขึ้นชื่อที่นี่ ซนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยอะที่มากินนกกระจอกอะทุกคนดูสิ เห็นแล้วแอบแบบเออ แปลกค่ะ แปลกไม่เคยเห็น แล้วก็จะมีเนื้อหมูเนื้อวัวย่าง แล้วก็มีพวกขนมหวานไอติม
ทุกคนล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน
ของทอดเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีอุนางิก็คือปลาไหลด้วยนะ ส่วนก็มองผ่านไปนะ เพราะว่าในนาโกย่าก็มีตั้งเยอะแยะเนอะ เราก็ไม่กินนะคะ เราจะกินอันที่มันไม่ค่อยมีขายตามทั่วไปดีกว่าค่ะ <laughs> แต่จริงๆอันนี้ก็ดูเหมือนธรรมดานะ เหมือนลูกชิ้นปิ้ง อันนี้ซนก็ซื้อเป็นเหมือนลูกชิ้นอ่ะ แล้วก็พันด้วยเบคอนนะคะ
ใช่
แล้วมันก็มีสอดไส้ชีสกับสอดไส้หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ซนเลือกแบบเป็นหน่อไม้ฝรั่งมานะคะ น้ำมันเยิ้มหยดย้อยจนน่ากลัวเลยล่ะ
โอ้ยความหนาแน่น
ร้อนสุดๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นของขึ้นชื่อจังหวัดไอจิอีกแล้วค่ะ เป็นเครื่องในวัวนะคะ ไม่แน่ใจว่าส่วนไหนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเอามาตุ๋นกับซอสมิโซะค่ะ ปกติแล้วทางร้านจะไม่รับฝากขยะจากร้านอื่นนะ แต่ว่าร้านนี้ใจดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่าฝากทิ้งได้นะ แล้วก็จัดมาหนึ่งฝักใหญ่ๆเลยค่ะ <laughs>
ใหญ่มาก อืม
เป็นไง
อร่อย
หวานไหม
หวานเจี๊ยบเลย
โอ้ย
อร่อยจริง
ดูดี
ส่วนอันนี้ก็ของส้นค่ะ เซ็นเซอร์ฉากกินนะคะ งับเข้าไปทีเดียวหายไปครึ่งไม้ <laughs> แล้วก็ร้านน้องปูนะคะ น่าจะคล้ายๆน้องปูอัดทอดหรือเปล่า อาจจะแบบว่าไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ เมื่อเรากินเสร็จแล้วเราก็ตัดฉากไปที่โอบาระเลยนะคะ ก็ใช้เวลาจากโคลันเคประมาณ สี่สิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เดินทางด้วยรถนะคะ ที่นี่ก็มีเทศกาลเหมือนกันนะคะ ก็มีขายพวกของกินแต่ว่าไม่เยอะเท่าโคลันเคค่ะ ถ้าให้เทียบก็โคลันเคเปิดอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ร้านใช่ไหม แต่ว่าที่โอบาระมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ร้านเท่านั้นค่ะ เมื่อมาถึงให้เราจอดรถที่สวนสาธารณะโอบาระฟูเรไอโคเอ็น และนั่งรถรับส่งฟรีขึ้นไปเซนมิชิกิซากุระโนะซาโตะค่ะ ใช้เวลานั่งประมาณ สิบ นาที ถ้าเกิดว่าเราจะเดินก็ได้เหมือนกันนะ มันใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ เดินชมชิลๆ ชิลหรือเปล่านะ <laughs> คือเอาไว้สำหรับคนที่ตกรถอะนะ มันห่างกันจากชั้นตรงสวนสาธารณะประมาณ สี่ กิโลค่ะ เมื่อขึ้นมาแล้วเราก็จะได้เห็นภาพสวยๆแบบในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้ซนก็ได้เห็นแต่ในภาพที่เขาลงกันเนาะ เห็นแล้วก็แบบอยากมาดูกับตาด้วยตัวเอง และในที่สุดซนก็ได้มาดูแล้วค่ะ สวยมากเลย เป็นแบบการสลับระหว่างซากุระกับใบไม้เปลี่ยนสี
เป็นใบไม้เปลี่ยนสีผสมกับซากุระ
และนี่ก็คือท่อของที่นี่นะคะ จริงๆข้างล่างก็เป็นอีกแบบนึงนะ ตรงแถวๆโคลันเคอะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ซากุระก็ต้องบานในช่วงฤดูใบไม้ผลิสิ แล้วนี่ทำไมถึงมีซากุระตอนนี้ด้วย อันนี้ก็คือซากุระพันธุ์พิเศษนะคะ ชื่อว่าชิกิซากุระ ชิกิเนี่ยแปลว่าสี่ฤดูที่ได้ชื่อนี้มาก็เป็นเพราะว่าซากุระนี้จะบานทั้งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เลยให้ความรู้สึกว่าเหมือนจะบานทุกฤดูเลย แต่ช่วงที่สวยที่สุดก็คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่โอบาระเมืองโตโยต้ามีชิกิซากุระเยอะมาก พอมาอยู่รวมกับใบไม้เปลี่ยนสีก็เลยมีความสวยงามสุดๆ แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ ใครเห็นก็ต้องหลงเสน่ห์แหละเนาะ ด้านบนนี้ก็ยังสามารถขึ้นไปเดินดูได้อีกนะคะ ดอกไม้ใบไม้คือสวยงามมากเลย แต่ว่าซนก็ไม่มีเวลาแล้วนะคะ เพราะว่ารอบรถมันค่อนข้างจะจำกัดนะคะ เดินอยู่ตรงนี้ได้ประมาณ สามสิบ นาที รถรอบสุดท้ายก็กำลังจะมาแล้วค่ะ เราก็เลยมายืนรอต่อแถวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่จอดรถนะคะ พอเราเดินลงมาอีกนิดนึงก็จะได้เห็นกับต้นไม้นะคะ ที่รายล้อมอยู่ก็สวยไปอีกแบบนะคะเนี่ย ไม่ว่าจะขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะมาอยู่ลงข้างล่างตรงนี้ เราก็ได้มุมสวยๆทุกมุมเลยค่ะ แล้วแสงแดดตอนนี้อยู่ที่ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะ แดดกำลังสวยเลย สำหรับใครที่สนใจมานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวในจังหวัดไอจิที่แนะนำมากๆเลยค่ะ เอาไว้ปีหน้าและปีถัดๆไปก็ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ มาตรงนี้ก็ได้ทั้งซากุระใช่ไหม แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีแถมยังได้ใบแปะกล้วยมาด้วยนะ เรียงสีเลยนะคะ เหลืองส้มแดงชมพู เราจะมาเองก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะมากับทัวร์แบบโซนก็ได้ หรือว่าเราจะนั่งรถก็ได้นะ มันก็จะมีรถรับส่งอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องนั่งหลายต่อหน่อยเนาะ นั่งรถไฟมาต่อที่โตโยต้า แล้วก็มานั่งรถบัสต่อมาอีกนะคะ ถ้าชอบคลิปเที่ยวเที่ยวกินกินการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจซนด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนะบาย อวดน้องหมีก่อนไปค่ะ อีอี <chuckles>